สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับคุณแป้งเช่นเคยแล้ว เราอยู่กันที่ chapter ที่สามนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ ว้าพวกเรา แก๊สหมดแล้วจะทำไงดีโดนล้อมไปหมดแล้ว completely surround นะคะ ดูเหมือนว่าทางนั้นจะมี the gallery อยู่นะคะ เข้าไปแอบในนั้นก็เถอะ อืม ไป เดี๋ยวแม่เช็คดูก่อน stream เดินไหมโอเค โอเค โอ้ยตายแล้ว ภาวนาให้ผ่านด้วยเถอะเพราะเมื่อกี้อุตส่าห์เด็กๆผ่านหมดแล้วแม่ไม่ผ่านคนเดียว พยายามจะไม่ตายแล้วนะคะ ยากนะด่านเนี้ย เด็กๆ คนที่ดูแม่อยู่เนี่ย รู้ไว้เลยนะว่ามันยากมาก ประเด็นคือมันไม่ได้ยากหาของนะลูก มันยากหาบะเสามันเยอะ นางพิกกี้มันตื่นแล้วอะดิ น้องต้นอย่าโดดลงมาอย่าแบบนั้นนะลูกนะ หากุญแจเลย แม่ลมไม่ไหวว่ะวันเนี้ย ไข่ขาดอีกสองอัน อุ้ยพิกกี้มันลงมาแล้ว เดี๋ยวแม่ซูมออกอีกนิดนึงเนาะ ต้องขึ้นไปดูข้างบนปะ เออ ขึ้นไปดูข้างบนก่อน หนูเคยเล่นค่ะแม่ โอเค แล้วกุญแจแดงไม่เอาไปเหรอ โอ้ยดิ ใจเย็นๆนะลูกแม่หันจอไม่ทันนะคะ กุญแจแดงไขไปยังอ่ะ โอเคกระดูกหมาถูก โอเคพิกกี้ได้หัวแตกแล้วนะคะ หาทางออกด่วน ยากอะด่านเนี้ยตึงมากแม่อยากจะบอกเด้อ ช่วยกันหาแกลเลอรี่ก่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่หาแกลเลอรี่ หาทางออก กุญแจสีฟ้าทำอะไรได้วะเนี่ย อุ้ยมีคนโดนฆ่าอีกแล้ว อุ้ยตายแล้วนางหมูบ้า ฉันมีกุญแจของฉันด้วย เอ๊ะทำยังไงดีวะเดี๋ยว ลงรถกุญแจสีส้ม โอ้ตายแล้วขาด น้องมีค้อนนี่ไขประตูหรือยัง <coughs> ขาดกุญแจสีขาวนะคะ อีพิกกี้มาแล้วลูกนะพอดหนีแม่ติดจอยแล้ว คือมันเดินแบบดุ่มๆไม่ได้อะมันจะสู่ขิด ประตูกุญแจขาสีเขียว สีเขียวก็ เอา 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 โดนฆ่าอีกแล้ว โอ๊ยตายแล้ว อะไรอ่ะ มี มันขึ้นมาแล้วลูก หนู โอ๊ย แม่เดินงงมาก ไม่มีสีฟ้า นี่ไงกุญแจสีเขียว โอ๊ย ตายแล้ว มันมี ไม่มีคนวางไข่ จะวางได้ไงอะ มันอยู่ไหนอะ โอ๊ย ตายแล้วลงทางไม่ได้ด้วย ไปไปน้องพอสอย่ามายืนรอ เราเป็นคนแบกนะลูก โอ้ตายแล้วกุญแจเขียวอยู่ไหน นี่ เอ้า เอ้า โอ้ยตายแล้วเดี๋ยว นี่ไงไข่อีกอันนึง เออทำไมไม่มีคนเอาไข่ไปวางวะ อุ้ยตัดงงแล้ว นี่ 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 นี่ไข่อีกใบหนึ่ง เปิดประตูออกไปเร็วๆ ไป เปิดประตูไปนะพอแล้ว มาทุกคน มาเร็ว มา ประตูเปิดแล้ว โอ้ยไปแล้ว โอ้ยผ่านแล้ว อุ้ย พวกมันยังไม่จบแค่นั้นนะ หลังจากนี้พวกเราจะทำไงดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ไม่มีอะไร หลังจากนี้ทั้งหมดพวกเราก็จำไว้เลยว่าเราจะต้อง หาทางออกยังไงก่อนจากนี้ แต่ว่าพวกเราก็เอลิสแม่จำไม่ได้นะคะ คือเราต้องโจมตีมันอะ ฟังนะโคนี่จากุซี่ พวกเราเป็นคนดี ดังนั้นพวกเราจะต้องใช้เวลาให้ดี ผู้คนจะต้องทำมันได้แน่นอน แต่อาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยนะ ด็อกเกอร์ ฉันไม่สามารถที่จะทำมันได้ทุกคนเดียวนะ ดีแล้วตอนนี้พวกเราออกมาที่ปลอดภัยแล้วล่ะ แล้วเราไปหาที่ปลอดภัยในการหาทางออกเถอะ ไป อืม ซาวไลท์ แต่ว่าฟังแล้วฟังแล้วดูดีนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ chapter ที่สามนะคะ อันปวดหัวเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูกัน อี พี สี่ นะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้แม่ด้วยเด้อ เจอกันเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เย้